50 โลไม่เชื่อ
มาจริงว่ะออกแน่นอนยังไงก็ออกหน้าตู้มันต้องออกบอกว่าหน้าตู้เนี่ย
แล้วก็หลุดไง
ลองแบบกูนะเมื่อกี้กอบผุด
ไอ้เหี้ยโดน
เฮ้ยอันนี้ดีอยู่ท็อปเอาไปตั้งโปรไฟล์
บีดเหมือนกันท็อปบีดเหมือนกัน
แต่ไอ้ดอน
บีดเหมือนกันเลยเว้ยบีดเหมือนกันเว้ย มึงออกมาทำไมก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ดอน
นักพนันส่วนใหญ่จะหยุดก่อนที่เขาจะได้แจ็คพอตเลย
จนกระทั่งหมดตูด
ว่าทรงนี้คือหมดตูด
10 โลสุดท้ายไงเอ้ยกูยังไม่ได้กดเอาไอ้ลูซี่จากเบนพาร์ด้วยอ้าวเหี้ย
เอ้า กูไม่ต้องสุ่มต่อแล้วกูเอาอีกเหี้ย
ออกแล้วเชื่อ
เฮ้ยออก
ไอ้เยสมา
หลุด3 รอบอ่ะอร่อยมากเลย
อิสมาเอล
มึงมาจากไหน
ความผิดมึงอิสมาเอล
ไอ้ยี่นี่ jump scare ไอ้ตัวดีไอ้ดีอย่างน้อยมันก็ดี
โคตรเจ๋ง
แต่มันมีให้แลกแล้ว
ยิ้มอะไรของมึงอะ
여러분에게 이렇게 빠르게 소개해드리게 될 줄은 미처 몰라. 인사시켜드릴게요.
พีเซ
제 동생 가시춘이랍니다.
ฮะ What น้องสาวมึงเหรอหงลู่
드리겠습니다.
멈춰! 멈춰라 로시난테! 난 떠나고 싶지 않아. 왜 내 의지에 반해 움직이는 것이냐!
What was that shit? ฮ่าฮ่าเยี่ยมไปเลยชัดที่สุดเท่าที่จะเห็นได้ เอาล่ะแซมสันหยุดกลางอาณาเขตได้แล้วไอ้เหี้ย
당신의 창과 있는 힘껏 부딪혔죠.
ว้าวไอ้เหี้ยซินแคลร์ดาบโคตรเบลเลอร์เทิมอ้าวเหี้ยอดสู้ซินแคร์เลย
뭐야 그 화이팅이다.
ซินแคร์กูอยู่ไหน
출진이다.
ชุจินิดาชุจินิดา you fucking เหี้ยแม่งโคตรโง่เลย
가서 할 수 있는 건 다 해보고 오라고.
เหี้ยมึงก๊อปอิชมาเอล จืเอา what the กล่องกระดาษเองนะเว้ย ดอนแม่งแค่ลังกระดาษ
가서 할 수 있는 건 다 해보고 오라고.
ไปเลยดองคิโอเต้ เออเอชฮัทท่าโอ้ what the นั่นดูเดี๋ยวกูเพิ่งเห็นเลือดดอนคิโฮเต้1,400 what the fuck What the hell ดอนออฟเซตไปแล้วกันนะจ๊ะ H H S โอ้ยป้า โอ้ยแอะ โอ้วันแต่นั่นอะไรนะ
뭐야 그 화이팅이다.
น่าจะชิบหายแล้วล่ะดองคิโฮเต้ ลงให้ได้แล้วกันนะดองคิโฮเต้ เอช ฮอต ฮ่าฮ่าโอ้ยเฮียควินซี่ ไอ้เหี้ย อ้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ย
아주 작살을 내놨 어.
He's creeper อย่างนั้นแหละ Holy fuck, that's fucking gorgeous.
대검의 머리가 쪼개지진 않았을 텐데.
โอ้ yeah space lift โดนแน่ Oh damage what fuck is the damage Slay all
위험인물 발견. 제압할게요.
เรียวซูกรุณาทอยหัวด้วยครับ ไปฮีสต์คริป ได้ไงวะ
과 함께 사라져라!
รวมถึงมัน S S เออ อยากเอาตึกฟาดไปในฮิสต์คริป
제압할게요.
모두가 너를 잊어도 반드시 되찾을 거다.
58โมพื้นอาเวีย ดาเมจก็กระจอกเหมือนกัน
피날레를 시작하자.
<laughs> ไหน damage วะครับ
내가 이상한 기류는 기가 막히게 느끼거든?
ดองคิโฮเต้ เอาเลย
달려라 로시난테! 정의는 승리한 다!
คือซื้อเงี้ยจ้ะ ไปเลยโรซินันเด้ อึชอึชอึช มันจบแล้วล่ะ ฮู้ เอาอีกแล้วแซมสันมึงเลิกกลางอาณาเขตนี้ไอ้เหี้ย
마 지막 모험을 떠났습 니다. 정확 히는 피난이라고 할까요?
ดอนบทไหลวะนั่นน่ะโอ้โหแล้วป้ายข้างหลังแม่งมีฮานะแอสโซเซียชั่นมี ซูเบ อะไรเนี่ย just สเวทำไมสเวเต็มเลยแต่กับรา มีหนังสืออะไรบ้างดอนขอส่องหน่อยสิสเวเต็มเลยนั่นเหี้ยอะไรน่ะสเวอีกแล้วเหรอสเว ฮานะเหรอ ไม่รู้สิ แต่นั่นสเว อะไรแบ็คลีฟเมเทอร์ไม่ใช่ สเวเต็มไปหมดเลยตอนเป็นเหี้ยอะไรหลอนเนอะ บัตรฟีนไม่ได้แดกเลือดนั้นก็ยี่อะไรดอน
스바이 해결사님께.
ซื้อไป ดอนยังเข้าสเวไม่แปลกหรอกสเวแอสโซเซียชั่นต้องการตัวคุณ จะว่าไปแล้วนะตอนคิโฮเต้ มึง ห้องนี้มึงขโมยเข้ามาเหรอหรือว่ามึงไม่ได้จากไหนมา นั่งเหอะ
잊지 마시게. 미래 해결사 돈키호테여.
อ้าวเฮียร้อน <laughs> โดนคิโฮเต้ร้อน What? What? ทำไมไอ้ Fixer ในโปสเตอร์หน้ามันคุ้นจังวะ
나가지 않는 것을 제안하지.
Recommend you stay put inside. What?
이 바깥에는 무엇이 있 을지 알 수 없다.
ของ Hana Association เหรอ
누구인지도 모를 자에게 함부로 문을 열어줬다가 재앙을 맞이한 빨간 두건을 기억하게.
Recall the tale of the Red Hood who met the most unfortunate the simple folly welcoming us in the stranger. มีคนมาเคาะประตูเหรอ ที่ก็บอกว่า Don't อย่าเปิดประตู มันก็เหมือนกับนิทานของหนูน้อยหมวกแดงนั่นแหละ ที่แบบ <laughs> กูไม่น่าเล่นแบ็กโซเลยแฮะ Worry not, for I am the strongest there is. เอาแย่ละนาดิดวินอาร์โมเมนต์ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าฉันน่ะเก่งสุดๆไปเลยละ กว่าจะได้เข้ามาใน dungeon Jesus fucking Christ, this fucking too long อะโคตรนานเลย ตึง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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย roller coaster roller coaster วับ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 แล้วก็วับวับวับลงไปงั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะ
저 많은 혈귀를 한 번에.
เหี้ย หายไปอย่างนี้เลยเหรอมาทำไมเนี่ย
거슬려. 죽어 엎드려라. 붉은 살.
ยิปปี้ซูเปอร์เบียอะไรวะ Slot in a single equal skill without consuming any. What is that shit? I saw the field, I saw the south, I understand. Heroes cannot be real. Heroes cannot be real. I wasn't who I am. I don't know who I am. Who am I? Who am I?
내 이름은 키호테, 돈 키호테. 이 창으로 그 허황되고 유치한 꿈을 끝내겠다.
내 이름은 산초. 이 창으로 곪아 썩은 나태한 꿈을 끝내겠습니다.
Holy motherfucking shit ขนลุกเชี่ยเหี้ย กาลอป โรซินันเต้ เฮีย
꿈에 닿을 수 없더라도 닿을 때까지 저는 달려나가겠습니다. 아니, 이 몸은 끝까지 달려나가겠어!
This was truly peak. เชี่ยแม่ง The best is the Canto 7
정의로운 해결사 돈 키호테! 돈키호테님!
คิมจีฮุน กูจะฟ้องมึงข้อหาทำ spacebar คีย์บอร์ดกูพัง เจมคนเกาหลีมัน peak จริงๆเลย โอ้ตอนโฮเต้พูดภาษาคน Jesus Christ
그리하여 그들은 황금 가지를 한 개 더 가져가게 되었습니다.
เดี๋ยวนะซันชอน มึงไม่ใช่เป็นบัตรฟรีไหนเฮีย
응? 재미있는 이야기였 어.
โอเคเข้าใจละ โอเค ไม่ต้องพูดต่อละ มึงไม่ใช่บัตรฟรีมึงคือ The Barrier ไอ้เหี้ย เออ
เอาให้แม่งไอรักแบ็คแมน
What the fuck
I mean Batman
I รักแบ็กแมน
I mean Batman I mean Batman
What I รักแบ็กแมน
ทีนี้สะกดบลักเลยไอ้เหี้ย
I รักแบ็กแมนนี่ จบเลย ไอ้เหี้ย
ขำเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ย ได้โปรดได้โปรดหยุดหยุดหยุดได้โปรด